จากตอนที่แล้วนะครับที่ Google เนี่ยได้กลายเป็น Brand หน้าใหม่ที่คนรู้จักกันทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคำว่า Google เนี่ยได้กลายเป็นคำสามัญในการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ในขณะที่ฝั่งของ Microsoft ทีมเฉพาะกิจอย่าง Underdog เนี่ยเพิ่งแก้ปัญหาเทคนิคต่างๆได้เสร็จสิ้นเพียงเท่านั้น ดูเหมือนจะตามหลัง Google อยู่ค่อนข้างห่าง แล้ว Microsoft จะแก้สถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับบริษัทพวกเขามาก่อนได้อย่างไร ไปรับฟังกันต่อได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาว่ากันต่อในพอดแคสต์ซีรีส์ชุด Search War นะครับเมื่อเข้าสู่ปี 2004 เริ่มมีพนักงานเก่าของ Microsoft เนี่ยย้ายมาทำงานกับ Google มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดที่ว่า Google เนี่ยได้มาสร้างสำนักงานใหม่ในเมืองซีแอตเทิลซึ่งเป็นฐานที่มั่นใหญ่ และเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ Headquarter ของ Microsoft เพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนของ Microsoft นั้นย้ายมาอยู่กับ Google ได้ง่ายยิ่งขึ้น ในขณะที่เดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนั้น Microsoft ได้ทำการเปิดตัว Search Engine อย่างเป็นทางการอีกครั้ง นั่นก็คือ MSN Search ซึ่งทาง Microsoft ได้คุยโวไว้ว่าจะให้คำตอบที่เป็นประโยชน์มากขึ้นจากคำค้นหาของผู้ใช้งาน และผู้ใช้งานสามารถควบคุมประสบการณ์การค้นหาของตัวเองได้ดีขึ้น แต่ข่าวร้ายก็เกิดขึ้นทันทีเพราะหลังจากเปิดใช้งานเพียงชั่วครู่ เว็บไซต์ก็ล่มลงไป ซึ่งใช้เวลาเป็นวันๆกว่าจะแก้ไขให้มันกลับมาใช้งานได้ปกติอีกครั้งเหล่าสื่อชื่อดังเนี่ยต่างสับ Microsoft เละเทะ มันทำให้ความน่าเชื่อถือของ Microsoft ในธุรกิจ Search Engine เนี่ยเสียหายเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ช้ำใจที่สุดก็คือ เหล่าวิศวกรหัวกะทิทั้งหลายเนี่ยต่างรู้ดีว่า Microsoft ไม่ใช่สถานที่ทำงานที่สุดยอดเหมือนในอดีตต่อไป และ Google เนี่ยกำลังทำสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ มีการเปิดโลกของซอฟต์แวร์ใหม่เมื่อเข้าสู่ปี 2005 มีพนักงาน Microsoft กว่า100 คนเนี่ยลาออกไปทำงานกับ Google ถึงช่วงกลางปี 2005 Microsoft ได้ทุ่มเงินไปกับโปรเจกต์ Underdog ไปกว่า 150 ล้านเหรียญ แต่ดูเหมือนว่า Search Engine ของพวกเขาเนี่ยยังคงตามหลัง Google อยู่ไกลแสนไกลเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเกตเนี่ยก็เริ่มจะหงุดหงิดที่ไม่ได้เข้ามาในธุรกิจค้นหาก่อนคนอื่น และยังมอง Google เนี่ยเป็นภัยคุกคามครั้งสำคัญของ Microsoft ซึ่งเกตมองว่า Google เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรมค้นหาเท่านั้น พวกเขาพยายามใช้การค้นหาไปสู่ส่วนอื่นๆของซอฟต์แวร์ และดูเหมือนว่า Google เนี่ยจะเป็นคู่แข่งที่ดูเหมือน Microsoft มากกว่ารายอื่นๆที่พวกเขาเคยแข่งด้วย และ Microsoft คงจะใช้แผนเดิมอีกครั้งไม่ได้อีกแล้ว ในการให้ Search Engine ของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นค่าเริ่มต้นในผลิตภัณฑ์ของพวกเขาอย่าง Internet Explorer เพราะมีความเสี่ยงมากต่อการเจอกฎหมายต่อต้านการผูกขาดการค้า เหมือนที่ Windows เคยเจอมาก่อนแล้ว ซึ่งดูแล้วเนี่ยจะไม่คุ้มเสีย ในปี 2006 เนี่ย Microsoft ได้ขุนพลใหม่อย่าง Steve Berkowitz ที่มาจาก Ask Jeeves บริษัททางด้าน Search Engine ที่เป็นคู่แข่ง และเขาก็มองว่า Microsoft นั้นหลงไหลในซอฟต์แวร์มากจนเกินไป ซึ่งการตัดสินใจมากมายของ Microsoft นั้นถูกกำหนดโดยเทคโนโลยีไม่ใช่เหล่าผู้บริโภค เมื่อมีการเปลี่ยนแบรนด์จาก MSN Search เนี่ยเป็น Windows Live Search ในปี 2007 ถึงตอนนั้นความพยายามของทีม Underdog เนี่ยก็ยังไม่บรรลุผล Microsoft ยังคงตามหลัง Google อย่างสุดกู่ Google ก็ได้พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ พอถึงเดือนพฤษภาคมปี 2009 เพียงไม่ถึง 3 ปีหลังจากเปลี่ยนชื่อเป็น Windows Live Search ก็ยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆ และไม่มีทีท่าที่จะไล่ตาม Google ทันได้แต่อย่างใด ต่อมาจึงได้มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น Bing ซึ่งมีที่มาจาก But it's not Google และเป็นครั้งแรกที่ทีม Underdog เนี่ยรู้สึกว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยหลุดพ้นเงาของ Windows เสียที และมาเกิดใหม่ในชื่อที่มีชีวิตชีวา และเข้าถึงผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น มาถึงตอนนี้เนี่ยภายใน Microsoft นั้นตั้งเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือการแข่งขันกับ Google เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเหนือสิ่งใด เพราะ Google เนี่ยได้เริ่มเข้ามารุกรานในตลาดโปรแกรม Office หลังจากทำการปล่อยบริการออนไลน์อย่าง Google Docs ออกมา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการก้าวขึ้นมาท้าทาย Microsoft โดยตรงเป็นครั้งแรก สถานการณ์ของ Google เนี่ยก็ได้เริ่มเปิดแนวรบใหม่ รุกมายังผลิตภัณฑ์หลัก อย่างชุดโปรแกรม Office ของ Microsoft เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทำให้ทางฝั่ง Microsoft เนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เรียกได้ว่า Google นั้นได้ใช้ Search Engine เนี่ยผลักดันให้ตัวเองมาสร้างผลิตภัณฑ์อื่นๆ ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Microsoft ทั้งหมด และในเมื่อมีการประกาศอย่างชัดเจนจาก Microsoft ว่า Google คือศัตรูหมายเลขหนึ่งที่กำลังรุกรานธุรกิจต่างๆของ Microsoft และในโลกของ Search Engine นั้นดูเหมือนว่า Microsoft จะเพลี่ยงพล้ำให้กับ Google ไปเสียแล้ว ทางเลือกใหม่ของ Microsoft จึงเป็นการหาพันธมิตรในโลกออนไลน์แทน และแน่นอนว่าบริการใดที่เป็นที่นิยมในโลกอินเทอร์เน็ต บริการนั้นก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามของ Google เช่นเดียวกัน ในปี 2007 บริการโซเชียลเน็ตเวิร์กน้องใหม่อย่าง Facebook เนี่ยได้เริ่มปรากฏกายออกมาเป็นภัยคุกคามใหม่กับ Google เสียเอง สาเหตุสำคัญก็คือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยพยายามปลุกปั้น Facebook ด้วยความชาญฉลาด โดย Facebook เนี่ยทำการซ่อนเนื้อหาทั้งหมดไว้ ไม่ให้ Search Engine รายใดเนี่ยเข้ามาย่างกรายในแพลตฟอร์มของ Facebook ผ่านเนื้อหาของไฟล์ robot.txt มันเปรียบเสมือนปราการยักษ์คอยป้องกันไม่ให้ Google เนี่ยเข้ามาสอดส่องข้อมูลภายใน Facebook เพราะมันเป็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กจึงไม่อยากให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถูกค้นหาได้ทั่วไปในระบบอินเทอร์เน็ต เพราะหากจะค้นหาเนี่ยก็ต้องเข้ามาจอยในแพลตฟอร์มของพวกเขาที่เป็นระบบปิด Google ที่เคยเป็นพี่ใหญ่คอยสอดส่องไปทั่วทั้งระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด เพราะเนื้อหาใน Facebook นั้น Google ไม่มีอำนาจที่จะเข้าถึงได้ และที่สำคัญเนี่ยมันกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อคนหันมาเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ Google เนี่ยไม่สามารถทำการโฆษณาให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้เลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Google เนี่ยจะโดนกับตัวเองบ้าง เพราะตอนนั้นเนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็มอง Google เหมือนที่ Google มองไปยัง Microsoft ในช่วงแรกๆ มาร์คไม่อยากให้ Facebook เนี่ยถูกกลืนกินโดย Google เช่นเดียวกัน และเป็นพี่ใหญ่อย่าง Microsoft นี่เองที่แทนที่จะรบกับ Google ที่สดกว่าด้วยน้ำมือตัวเอง จึงใช้แผนใหม่ด้วยการซื้อหุ้นเพียง 1.6% ด้วยมูลค่าสูงกว่า 240 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งตอนนั้น Facebook เนี่ยมีผู้ใช้งานเพียงแค่ 42 ล้านคนเท่านั้น แต่มันเป็นแผนของ Microsoft เองที่ต้องการเตะตัดขา Google ที่กำลังคิดการใหญ่ทำให้มูลค่าของ Facebook ในตอนนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึงกว่า 15,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียวแม้นี่จะเป็นชัยชนะเล็กๆของ Microsoft ต่อ Google แต่อย่างไรก็ตามสัดส่วนของ Bing นั้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นในระดับที่ทำให้เหล่าผู้บริหารเนี่ยสบายใจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดในสหรัฐอเมริกาหรือทั่วโลก ซึ่ง Bing นั้นครองส่วนแบ่งได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นในตลาดการค้นหา และอยู่ได้ด้วยอาศัยความเป็นใหญ่ของ Microsoft เพียงเท่านั้น ซึ่ง Microsoft ก็ต้องเลือกทางเดินเพื่อหาพันธมิตรต่อไป เพราะสู้กับ Google แบบตรงๆไม่ได้เลย ช่วงต้นปี 2008 เนี่ย Microsoft เสนอราคาซื้อ Yahoo สูงถึง 45,000 ล้านเหรียญ เป้าหมายของ Microsoft ก็เพื่อที่จะเพิ่มอำนาจการค้นหาของบริษัท โดยการขยายธุรกิจ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Yahoo ก็เป็นอันดับ 2 รองจาก Google เพียงเท่านั้น Yahoo เนี่ยได้ครองส่วนแบ่งการตลาดโฆษณาออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดบนเว็บไซต์ มีทั้งเนื้อหาข่าว บริการอีเมล และเป็นส่วนเติมเต็มที่ดีให้กับ Bing ได้อย่างแน่นอน แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าผู้บริหารฝั่ง Yahoo เนี่ยจะตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะได้ปฏิเสธข้อเสนอของ Microsoft ไปอย่างไม่ใยดี ซึ่งเจอรี่หยางก็ได้กลายเป็นคนต้องรับผิดชอบ ถูกกดดันให้ลาออกไปในท้ายที่สุด ซึ่งการปฏิเสธครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมโฆษณาออนไลน์เลยก็ว่าได้แม้จะมีการสร้าง partnership กันระหว่าง Microsoft และ Yahoo ในเรื่องการค้นหา โดย Microsoft เนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องการค้นหาแทน แต่ตอนนั้นต้องบอกว่ามันก็สายไปเสียแล้วเมื่อ Facebook เนี่ยกำลังเติบโตและได้ฉกฉวยรายได้จากโฆษณาออนไลน์ไปทำให้รายรับของ Yahoo เนี่ยลดลง หลังจากนั้น Yahoo ก็ดำดิ่งจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขายกิจการไปในที่สุดต้องบอกว่าตลาดโฆษณาออนไลน์ก่อนหน้ายุค Facebook เกิดนั้น Google เนี่ยได้ครองตลาดส่วนนี้แบบแทบจะเบ็ดเสร็จ เหลือช่องว่างไว้ให้ Bing ของ Microsoft เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การส่ง Facebook ไปตีกับ Google แทนเนี่ยเป็นการถ่วงดุลอำนาจของ Google หลังจากที่ไม่ได้มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อมานาน ถือเป็นแผนที่เหนือชั้นมากของ Microsoft และจะเกิดอะไรขึ้นกับสงครามค้นหาต่อไป Bing จะพลิกเกมกลับมาได้หรือไม่ โปรดอย่าพลาดติดตามต่อในตอนหน้านะครับผมสำหรับเรื่องราวของสงคราม Search War ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามก็ได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ